ลูกศึกษาตำราแพทย์มาตั้งแต่ยังเล็ก ทั้งยังคำนับนักพจน์ในป่าลึกท่านหนึ่งเป็นอาจารย์ เรียนรู้วิชาปรุงยามาไม่น้อย ท่านพ่อใช้ชื่อยาสมุนไพรมาตั้งชื่อลูกทั้งหก ก็เพื่อต้องการให้พวกเราจดจำเกียรติอันรุ่งโรจน์ของบรรพบุรุษ ท่านพ่ออุตส่าห์ตั้งใจทำด้วยความยากลำบาก ลูกย่อมจำได้ขึ้นใจ <laughs> ดีมาก ผู้สืบทอดตระกูลเหยาเมื่อมาถึงรุ่นพ่อวิชาการแพทย์ก็ได้เลือนหายไปเกือบทั้งหมดแล้ว นึกไม่ถึงว่าลูกสาวของข้าจะศึกษาวิชาแพทย์ไม่ลืมรากเหง้าของตัวเอง นี่ถือเป็นการแก่เกลียดบรรพบุรุษอย่างยิ่ง ก็แค่เป็นการแพทย์มีอะไรดีนักหนา มีความสามารถด้านการแพทย์ส่งผลดีตั้งมากมาย อย่าลืมทราบว่าที่เจ้ามีชื่อเสียงเงินทองอยู่ทุกวันนี้ ก็แลกมาด้วยวิชาการแพทย์ของบรรพบุรุษทั้งนั้น อ๋อ ยายเด็กนี่เมื่อก่อนยังดูซื่อบื้อโง่เขลาอยู่เลย เหตุใดวันนี้ถึงได้ช่างพูดนัก ถ้ารู้อย่างนี้ข้าไม่พานางกลับมาด้วยหรอก นายท่าน ชิงตายยังเด็กไม่รู้ความ ท่านค่อยๆสั่งสอนนางก็ได้ ปานเชียอายุน้อยกว่านางยังมีความรู้มากกว่านางอีก ทั้งหมดเป็นเพราะเจ้าตามใจจนเป็นนิสัย แม้นะท่าน ท่านก็รู้ว่าข้าชอบเด็กเป็นที่สุด ไม่ว่าเด็กคนไหนในบ้านข้าก็อดตามใจไม่ได้ ไม่พูดเรื่องนี้แล้ว ปานเชียหลังกินข้าวเสร็จแล้วแม่มีของขวัญชิ้นใหญ่ให้เจ้าด้วย รับแล้วท่านแม่ เร่งไม้เร่งมือกันน้อย ต้องขนของคุณหนูห้าเข้ามาให้เสร็จก่อนฟ้ามืด ส่วนของพวกนี้จินกุยเฟยส่งมาทานให้ท่านหนูสี่พวกเจ้าต้องระวังให้มาก คุณหนูสี่พักอยู่ที่เรือนหยกอยู่ดีๆ เหตุใดพอคุณหนูห้ากลับมาต้องย้ายออกไปด้วยเล่า ชิแม้จะกล่าวว่าเป็นพี่ควรจะเสียสละให้น้องก็เถอะ แต่คุณหนูห้าก็อาจจะไม่ได้หัวแข็งนักก็ได้ ปานเชอยู่บ้านนอกมาตั้งแต่เล็กได้รับความลำบากมาไม่น้อย กลับมาครั้งนี้แน่นอนว่าจะต้องมอบเรือนที่ดีที่สุดของจวนให้แก่นาง เรือนหยกเป็นเรือนที่จินกุยเฟยตั้งใจสร้างให้ชิงไตหลานสาวของนางโดยเฉพาะ จินกุยเฟยน้องสาวของจินซือ เมื่อพบเที่ยวแล้วจินซือแท่งทำเป็นหวังดีให้เขาว่าย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ ที่แท้แล้วต้องการให้ทุกคนเข้าใจข้าผิดคิดว่าข้าเป็นคนเอาแต่ใจและต้องการยึดครองบ้านแต่เพียงผู้เดียว เพื่อสร้างความแค้นพยาบาทระหว่างข้ากับจินกุยเฟย หยุดก่อน ลูกหวังว่าท่านพ่อกับท่านแม่จะถอนคำสั่งเจ้าค่ะ ลูกจะย้ายเข้ามาอยู่ที่เรือนหยดนี้ไม่ได้เด็ดขาด อะไรของเจ้า ข้าอุตส่าห์มอบของที่ดีที่สุดให้แก่เจ้า เจ้ายังต้องการอะไรอีก หรือว่าเจ้ารังเกียจห้องที่ข้าเคยอยู่ ถึงได้หักหน้าข้าต่อหน้าทุกคนเช่นนี้ ท่านพ่อท่านแม่ ลูกรู้ว่าพวกท่านทำเพื่อลูก หากบัญเชียย้ายเข้ามาอยู่ที่เรือนยก คนนอกที่ไม่รู้เรื่องด้วยคิดยังไงกับลูกเล่า พอกลับมาก็แย่งห้องของพี่สาว ต่อไปลูกอ่ะยังจะมองหน้าใครได้ ยิ่งไปกว่านั้นคนในจวนต่างก็พูดกันว่าเรือนหยกที่จินกุยเฟยตั้งใจสร้างให้ท่านพี่โดยเฉพาะ หากลูกย้ายเข้าไปอยู่โทษจินกุยเฟยอย่างไร อืมพอคิดไม่รอบคอบเองเกือบทำร้ายลูกเสร็จแล้ว จินไตจะย้ายเข้าไปเถอะส่วนปานเชียให้พักอยู่ที่เรือนว่างโหย หูหยินดูแลเรื่องในจวนทั้งหมดทำไมเรื่องละเอียดอ่อนเช่นนี้ถึงไม่รู้ นายท่านเช่นนั้น ขอบคุณท่านแม่ข้าชอบที่เจ้าแสดงท่าทีโง่เขลาออกมาหลังที่จนตรอก ลูกรักท่านแม่ที่สุดเลยเจ้าค่ะ จินซือให้ข้าดูหน่อยสิว่าเจ้าทำอะไรได้อีก ขอบคุณอะไรกันเด็กโง่นี่เป็นสิ่งที่แม่ควรทำยายเด็กบ้าข้าเกลียดเจ้าไม่ต่างจากแม่ของเจ้าเลยเรือนว่างโหยอยู่ใกล้กับห้องของนายท่านที่สุด เรือนเป่าโซ เด็กปานเชียนั้นคือเรือนหยกไปแล้วงั้นหรือ เจ้าข้าเหล่าฟูหลิน คุณหนูห้าช่างเก่งยิ่งนักใครอยากได้คิดรังแกนางเชียวไม่แน่จะล้มจินซือลงได้ก็ได้นะเจ้าค่ะ ยังเร็วไปตอนนี้ตระกูลของนางได้รับความโปรดปรานจากฟาบาทต่อไปเกรงว่าปานเชียเด็กคนนั้นจะต้องลำบากแล้ว เชียงจูตั้งแต่นี้ไปเจ้าเป็นคนของคุณหนูห้า เจ้าต้องสาบานว่าจะปกป้องนางด้วยชีวิตของเจ้า เหล่าฟูหลินวางใจสอนให้เชียงจูจะต้องบุกน้ำลุยไฟก็ต้องปกป้องคุณหนูห้าเป็นอย่างดีเจ้าค่ะ เหล่าฟูหลินเจียงจูถูกท่านเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กชีวิตนี้เป็นของท่านมานานแล้วแน่นอนว่าข้าจะต้องทำตามคำสั่งของท่านอยู่แล้ว ต่อจากนี้ไปคุณหนูห้าคือนายของข้าเสี่ยวจู ขอพระโพธิสัตว์คุ้มครองปานเชียด้วยเถิด หวังว่านางจะพิชะตาของโจนโหวและช่วยให้ข้าบรรลุแผนการใหญ่ อย่าให้เหมือนกับแม่ของนางที่ถูกจินซือสังหาร เรือนว่างโหล นับว่าหนีพ้นหลุมพรางของภพกรได้บ้างแล้ว ต่อไปจะหละหลวมไม่ได้เด็ดขาดต้องคอยสังเกตการเปลี่ยนแปลงอยู่เงียบๆ คุณหนูเหล่าฟูหลินให้บ่าวมาคอยรับใช้ท่านเจ้าค่ะ เสียงนี้ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วให้บ่าวพาคุณหนูเข้านอนเถิดเจ้าค่ะ สาวใช้ผู้มีวรยุทธ์แห่งเรือนเป่าโซเซียงจู นางคือเซียงจู นี่ก็ดึกแล้วสาวเหยายังไม่เปลี่ยนชุดนอนให้คุณหนูอีก ทำไมคุณหนูถึงไม่พูดอะไรเลยหรือว่าข้าทำอะไรให้นางโกรธคุณหนูได้โมโหไปเลยบ่าวอย่าไปเตรียมให้เดี๋ยวนี้ เซียงจูที่นี่ไม่ได้มีกฎอะไรนิดอะไรหน่อยก็ต้องคุกเข่า ต่อไปไม่จำเป็นต้องทำความเคารพข้าแล้วก็ไม่ต้องแทนตัวเองว่าบ่าวด้วย คุณหนู เมื่อพบแล้วเชียงจูจงรักภักดีและทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถ สุดท้ายก็สละชีวิตผู้ช่วยข้าจนถูกกินซือเผาทั้งเป็น คุณหนูรีบหนีไปหูหยินจะทำร้ายท่าน ไม่ต้องรีบร้อนเข้านอนไหนข้าดูเจ้าให้ชัดหน่อยสิ คุณหนู สามารถกลับมามีชีวิตอีกครั้งในภพนี้ช่างดีจริงๆ คุณหนูแย่แล้วเจ้าข้าคุณชายสามแพ้พนันที่หอเจินสูจนถูกจับตัวไว้เจ้าข้า นายท่านรู้เข้าโกรธมากตอนนี้กำลังจะไปไถ่ตัวคุณชายสาม เซียงจูตามข้าไปที่ห้องโถง ชาติชั่ว ยั่วโมโหใครไม่ยั่วกลับไปยั่วโมโหจอมอันธพาลแห่งเมืองหลวงเหมยจึงซู ตอนนี้ยังต้องให้ข้าเอาเงินสามล้านตำลึงไปไถ่ตัวมันออกมาอีก ช่างน่าอับอายขายหน้าของตระกูลเหยาของข้าจริงๆ ไอ้ท่านต่อให้ฉางจูจะไม่เอางานเอาการท่านก็ไม่อาจจะไม่สนใจเขาได้นะเจ้าคะ ถ้าเขาเป็นอะไรไปเช่นนั้นข้าข้าก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว <laughs> คิดไว้แล้วว่าเจ้าโง่นั้นน่ะจะต้องหลงกลข้าให้เด็กรับใช้ที่คอยติดตามข้างกายเขาเสี่ยมให้เขาเที่ยวดื่มกินและเล่นพนันทุกวันในที่สุดวันนี้เขาก็โถมเข้าสู่หายนะครั้งใหญ่ ท่านพ่อพาข้าไปด้วยเถิด เหลวไหลเป็นสาวเป็นไส้จะออกจากตวนตามอำเภอใจได้อย่างไรรีบกลับไปนอนซะ ท่านพ่อแม้ว่าข้าจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแต่เลือดย่อมข้นกว่าน้ำวันนี้พี่สามมีภัยถึงตัวลูกจะนอนหลับลงได้อย่างไรโปรดพาลูกไปด้วยเถิด ถ้าพี่สาวของเจ้ารู้ความเช่นเจ้าก็คงดีพอจะได้วางใจงั้นเจ้าก็ไปด้วยกันกับพ่อก็แล้วกัน เจ้าค่ะ ยายเด็กนี่คิดจะออกไปหาที่ตายหรือยังไง กำจัดทิ้งทีเดียวทั้งสองคนภายในคืนเดียวประหยัดแรงข้าไปเยอะเลย จินซื้อคอยดูให้ดีเถอะ